สวัสดีแฟนมวยทุกคนครับพาแฟนมวยย้อนอดีตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ความแม่นยำในที่เน้นให้ โอ้โหขวาของสมรัก
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกรวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับ
อีกคนหนึ่งอดีตมวยเก่า
จัดโดยเสี่ยเนาวิรัตวชิรรัตนวงศ์นะครับ
สุวิทย์ชอจุติรัตน์นะครับที่เคยสร้างชื่อเสียงโด่งดัง
ขนเอามวยดังนะครับ ทั้งวงการมาลงรายการนี้ครับ
เข้าเวทีมวยราชดำเนินมาแล้วนะครับ
ส่วนคู่นี้เป็นคู่มวยย้อนยุคนะครับ
ในนามขยกพายัพ
เดิมพันล้างบานหนึ่งล้านอ่าสามล้านบาทนะครับ
โอ้โหดูกับขวาของสมรัก
สมรักษ์ ท.เทพสุทินมุมแดงหรือว่าสมรักษ์คำสิงห์ครับ
ค่อยลำตัวแล้ววางแข้งขวามีศอก
หรือพิมพ์อรัญเล็กสิทธิ์อลันนะครับ เจอกับจอมโหดหมอเบสกมลา
เพียงยกที่สองนะครับยกแรกนั้นสมรักต่อสองหนึ่งนะครับ
นะครับ หรือว่าจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์
โอ้นี่ครับศอกกลับ ฮิรันม้วนแผ่นดินของสมรัก
เดิมพันสามล้านครับ ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ สมรักก็จอมฝีมือยอดมวยอัจฉริยะแล้วครับ
เดินเข้าหาอีก เตะได้เตะไปนะครับ
ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของประเทศไทยครับ
สมรัก มุสลิม
ส่วนจอมโหดนี่ ก็ไปโด่งดังยังต่างแดนแล้วครับ
ปัจจุบันนั้นมี
เป็นมวยที
ยิมของตัวเอง่ที่
ไปโกอินเตอร์ครับ
เกาะภูเก็ตนะครับ
ชกมาทั่วโลกแล้วครับ
จอมโหด
มาเจอกันไฟต์นี้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อ แปด ปีที่แล้วนะครับให้แฟนมวยได้รำลึกความหลังกันหน่อยครับยกนี้ยกสองครับ
โอ้โหแล้วครับ ซ้ายของจอมโหดดูครับสายตาของสมรักนั้นยังดีอยู่
มาดูพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งครับ
วางแข้งขวาแล้วสกัดออกมา
สมรักก็ฝีมือครับจัดจ้านนะครับ เหลี่ยมเชิง ไอคิว
โหดเบียดเข้ามา
หนึ่งร้อยแปด แล้วครับ ส่วนจอมโหด มวยบู๊ครับ
สมรักนั้นหายใจยาวๆโอ้โหแล้วดูครับเตะขวาแล้วเตะขวางเลยครับ
ได้ลูกแข็งแรงครับไฟนี้เดินอัดเดินชนตั้งแต่ยกแรกเลยฮะ ยกนี้ยกสองนะครับ
ค่อยลำตัวขึ้นไป
ตัดมาที่ยกสองมาดูครับเกมการชกของคู่นี้
แข้งขวาของสมรักเริ่มทำงาน
สมรักเล่นฝีมือตามสไตล์แล้วครับ ส่วนจอมโหด ก็มั่นใจในสภาพร่างกายของตัวเองแล้วครับ
แข้งขวาแล้วมีศอกครับ
ชวนทะเลาะตั้งแต่ยกต้นๆเลยครับ
จอมโหดพยายามล้วงลำตัวและเจาะล่าง
สมรักชกฝีมือครับอยู่ข้างเชือกครับ รอดักรอโต้เน้นๆครับ ชกแบบใช้แรงน้อยที่สุดแล้วครับ ทางด้านสมรักดูครับดักเตะขวา
แข้งขวาสวยครับสมรัก
อ่า
จอมโหดยังคง
สมัยหนุ่มๆนี่ไม่เคยชกกันนะครับ
เดินเข้าหา
มาชกกันอีกครั้งก็ไฟนี้เลยครับ ไฟย้อนยุค
อยู่ที่การยืนระยะแล้วครับว่าใครจะมั่นคงกว่ากัน
นี่เป็นไฟแรกที่ทั้งคู่ชกกันนะครับ ขยับเดินเปิดเกมครับ จอมโหดหมอเบสกมลา
ลีลามวยเหลี่ยมมวยฝีมือมวยนั้นอยู่ที่ฝ่ายแดง
จากตะกัวทุ่งพังงานะครับแต่ไปซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ
สมรักนะครับ
ค่ายมวยหมอเบสกมลานะครับ ทีมงานจากภูเก็ต โอ้มากันชุดใหญ่ครับ
อดีตนั้น
ส่วนสมรักก็
จอมโหดเป็นมวยเข่าฝีดุดัน
แหมชุดใหญ่เช่นเดียวกันครับ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ทีมงาน
แต่หลังจากที่เดินสายต่อยต่างประเทศนั้นเสริมอาวุธเข้าไปเยอะครับ
ขนเดิมพันกันมาลงขันครับ ข้างละหนึ่งล้านห้ารวมเป็นสามล้าน
แต่อาวุธขนาดนี้แฟนมวยอย่าเชื่อใจนะครับโอ้โหดูครับแข้งขวาของสมรัก
แข้งขวาของสมรักรอหวดครับ
วางแข้งขวาสวยอีกแล้วครับ
สมรักเตะลำตัวครับส่วนจอมโหดเตะขา
โอ้โหเตะเหมือนเตะเป้าเตะกระสอบเลยครับสมรัก
มีศอกสลับครับ
แล้วขาเชือก
ทางด้านสมรัก หมดยกแรกนี่สมรักต่อสองหนึ่งเลยนะครับ
อย่างอัจฉริยะของสมรักดูครับแหย่ซ้ายระวางแข้งขวาสวย
แฟนมวยก็เชื่อแล้วครับ
หมดยก
ความอัจฉริยะของสมรักนี่ ดูแล้วเนี่ยทางด้านจอมโหดน่าจะลำบากครับไฟนี้แต่เดี๋ยวดูครับเกมการชก
โหดนั่นครับคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อพี่เลี้ยงนั่นก็คือ
จะเป็นยังไงดูอีกรอบหนึ่ง
ช่องทศเหมือนกันนะครับ
หมดยกที่สองครับตามต่อยกสาม
หมดยกที่สองสมรักต่อขยับไหลไปถึงสามต่อหนึ่งครับ
หมดสองยก
แล้วมาดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหรียญเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของ
สมรักขยับต่อไปถึงสามหนึ่ง เลยครับโอ้โห แม่หมด
เมืองไทย
มวยเดิมพันสามล้าน
จอมโหดเบียดเข้าหาอีก
สองยก สามหนึ่ง ครับ
นักชกจากพังงา
อะไรมันจะแบเบอร์ขนาดนั้นแต่ ต้องดูยาวๆครับคู่นี้
พยายามจะสอกกลับจอมโหดล็อกในได้
ดูกันยาวๆครับ การยืนระยะใครจะดีกว่าวงในรวบเอาไว้ครับ
สมรักพยายามจะล็อกล่าง
ดูครับความฉลาดของสมรักไม่ยอมให้จอมโหดตีได้ครับ
สมรักนั้นปีนี้สามสิบแปดย่างสามสิบเก้าครับในขณะที่จอมโหดนั้นสี่สิบสอง
นี่ครับดักแทง ดักเตะขวาครับ
วาง ขวาและต่อยขวา
อือหือ ไฟนี้นี่สมรักอายุสามสิบแปด
เริ่มที่จะ
นะครับย่างสามสิบเก้าส่วนจอมโหดนี่สี่สิบสองครับ
หายใจทางปากแล้วสมรัก จอมโหดเบียดเข้าไป
แปดปีที่แล้วครับแฟนมวย
ชวนทะเลาะเลยครับ
แต่ดูสภาพร่างกายของจอมโหดนี่โอ้โหแข็งแกร่งเหลือเกินครับ
ตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับ ผู้บริหารของเวทีมวยลุมพินีเดินแล้วได้คะแนนหรือเปล่า
ดูครับ สมรักนี่จะต้านไหวไม่ไหวครับ เจอความ
ล็อก
ดุดันของจอมโหดบุกแหลกแบบนี้
คนอายุสี่สิบดูครับ
มียุบมีเหี่ยวหรือเปล่าครับสมรัก
ยังแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่เลยครับ
มา นี่มวยห้ายกนะครับไม่ใช่มวยสามยกแต่ถ้าสามยกนี่สมรักนี่
ต่อยลำตัว
สบายแล้วครับแต่นี่คือห้ายกครับจอมโหดบุกหนักครับยกนี้
บริเวณ ใต้ตาทางด้านขวาของ
คือทรงมวยฝีมือเป็นรองอยู่แล้วครับจอมโหดแต่ว่าได้ลูกแข็งแรงได้ลูกดุดันนะครับ
จอมโหดนั้น มีเลือด ซึมนะครับ
ลูกบูลูกสู้ลูกทรหดนี่ดีกว่าสมรักแน่ๆครับ
เป็นศอกของสมรัก สมรักยังยิ้มได้ครับช่วงนี้
แม่สมรักทำท่าปากเขียวครับ
แต่จอมโหดนั้นไม่ยิ้มเลยครับดูครับ
แข้งขวาของสมรักโดนเกี่ยวล้มลงไปครับเอาแล้วครับ
เตะขวาอยู่แล้วเกี่ยวล้มลงไปอย่างนี้ครับสมรัก
แม่มวยอายุเยอะ แล้วมาล้มแบบนี้นี่ลุกขึ้นมาจะแผ่วหรือเปล่าครับ
โอ้โหล้มดอกนี้นี่ขึ้นมานี่ ออกอาการให้เห็นเลยครับ
เอาแล้วครับแม่ทำท่าออกอาการแผ่วหรือเปล่าครับสมรัก
หายใจยาวๆโอ้โหแล้วจอมโหดเหมือนจะรู้ว่าสมรักนั้นหมดครับเบียดเข้าไปแล้วจิ้มจิ้มลำตัว
จอมโหดขย้ำแล้วครับตอนนี้ เตะขวาบ้างซ้ายบ้าง ขยันออกชวนทะเลาะไปเรื่อยครับ
สมรัก พยายามจะเตะขวา จอมโหดเบียดเข้าไป
สมรักพยายามดันหน้าเอาไว้ครับไม่ยอมให้
ชวนให้คู่ต่อสู้นั้นออกอาวุธอยู่เรื่อยครับ
สมรักเข้ามาวงในโอ้โหแทงเข่าซ้ายได้ทีนึงครับ
จอมโหด
จอมโหด เสียบเข่าอีกทีนึงครับ
เสียบของซ้ายมีที
สมรักดักเตะ ไม่ไม่ยอมให้เข้าใกล้แล้วครับขอเล่นวงนอก
วางแข้ง
ก็พยายามจะผ่อนหนักผ่อนเบาครับสมรักผ่อนเกมไม่ยอมให้
ล็อกตีสมรักล็อกล่าง
แม้ถ้าเกิดว่าไปแลกปะทะกับจอมโหดนี่เสียแรงเยอะครับ
ยิ้ม เริ่มจะไม่ออกจากใบหน้าของสมรักแล้วครับ
ตัวเองก็
โอ้โหจอมโหดเปิดลงมาเจอสวบด้วยเข่า
แรงน้อยอยู่แล้วด้วยครับสมรัก สู้ด้วยสมองแล้วครับตอนนี้แข้งขวา
ตีเบียด สมรักวางแข้งขวา
พยายามจะโต้
เริ่มจะเหนื่อยแล้วครับสมรัก
ดูครับ คืออาวุธมวยของจอมโหดนี่
โอ้โห
ก็ถือว่ายังไม่เข้าเป้ามากครับแต่ว่าได้ลูกแข็งแรงได้ทรงได้ลูกอาการมวยครับ
จอมโหดล็อก ไม่ต้องตีก็ได้ครับ เบียดเข้าไป
ดักแทงครับสมรัก
โอ้แล้วเริ่มได้ใจแล้วครับ
นี่ครับกดคอลงมากดคอลงมาครับโอ้โหแบบนี้ครับความแกร่งนี่
เกมของ จอมโหด พอรู้ว่าสมรักเริ่มออกอาการอ่อนหายใจแรงๆสมรักพยายามต่อยลำตัว
ดูดีกว่าเลยครับ จิ้มลำตัวครับสมรัก จอมโหดถึงตัวอีกแล้วครับแข้งขวาของสมรัก
จิ้มแล้ววางแข้ง
จอมโหดไล่แขนมายังตีไม่ได้ครับจังหวะนี้
จอมโหด มีหมัดเสริม
โดนศอกของสมรักครับ
เจอศอก
หมดยกที่สามครับ
ที่สามครับ
หมดยกที่สามนี่ราคาเหลือแค่ยันเสมอสมรักเท่านั้นเองครับ
โอ้แล้วราคา เล่นกันรองเลยครับ
แฟนมวยก็มองแล้วครับว่าไปปลายนี่มีโอกาสจะยุบมีโอกาสจะแผ่วได้ครับสมรัก
อยู่ที่เสมอสมรักนะครับ
แม่ดูอาการมวยนี่ปากเขียวแล้วครับสมรักเอายกสี่ครับ
มาดูกันต่อยกที่สี่ครับ
ลุ้นต่อยกนี้จะเป็นยังไง จะต้านไหวหรือเปล่าครับ
หายใจเหมือน
ทางด้านสมรัก
ปลาเงินปลาทองแล้วครับสมรัก
หายใจทางปากแล้วครับตอนนี้แข้งขวาอ้าวขวาคืน
ในขณะที่จอมโหด หายใจทางผิวหนังหรือเปล่าดูครับมีซ้าย
ซ้ายครับโอ้โหดูครับ ยิ่งชกยิ่งแกร่งยิ่งชกยิ่งแข็งแรงไปข้างหน้าครับ
เหนื่อยต่อเหนื่อยนี่ จอมโหดแก เริ่มที่จะได้ใจแล้วครับ
ทางด้านจอมโหด อายุอายุเยอะกว่าประมาณสามปีครับแต่ว่า
วางแข้งขวาสู้ จิ้มหมัดแล้วเตะ
สภาพร่างกายดีกว่าเห็นชัดเลยครับ
โอ้อย่างนี้นี่
ดูครับคึกเหลือเกินครับถีบครับ
ดูครับคึกคักเหลือเกินครับจอมโหด
อาการมวยนี่ว่าโห คืออาวุธมวยอาจจะไม่ได้เปรียบเท่าไหร่ครับแต่อาการมวยนี่
ดูแล้วว่า ต่างคนต่างอ่อนแรงไปด้วยกันทั้งคู่ครับอายุปูนนี้แล้วนะครับแม่แต่ต่อยนั้นได้คุ้มครับ
ดีกว่าเห็นชัดเลยครับ โอ้ดูครับ แบบนี้ราคาขยับแล้วครับขยับข้ามไปทางจอมโหด
โอ้ เกาะขาแล้วเททิ้ง
แล้วเขี่ยวล้มดอกนี้ไปเลยครับลุกช้าเลยครับโอ้โห
แล้วสมรักครับ โดนลูกนี้ครับไปนี่
หมดเห็นชัดเลยครับหมดเกลี้ยงถังครับทางด้านสมรักคำสิงห์
ขึ้นมาเหมือน ออกอาการหมดเลยครับโอ้แล้ว จอมโหดนั้นได้ใจเลยครับ
ส่วนจอมโหดดูครับคึกเหลือเกินครับ
กระโดดเอวลอยแล้ว อาการมวย อาวุธมวยนี่ไม่ชนะนะครับแต่ดูอาการมวยของจอมโหดครับ
โอ้โหแบบนี้ราคา ไหลยาวครับ ไปไกลแล้วครับดูครับโอ้โหชูไม้ชูมือ
จิ้มลำตัว เออโอ้แล้วโชว์เลยครับ
แข้งซ้ายครับ
มีโชว์ไม่มีชาร์จครับจอมโหด
ไปแล้วครับ
จิ้มแล้วแทง
ดูครับแทบเป็นลมครับสมรักโอ้ไม่ไหวจริงๆครับ
นี่ครับ เกาะโอ้แล้วดูครับลีลาของจอมโหด
โอ้อาปากแล้วครับ
ต่อยไปนี่แกมีความสุขเหลือเกินครับ
อือหือดูครับ
ในขณะที่สมรักนั้นกลายเป็นเป้าเคลื่อนที่แล้วครับโอ้โห
หมดสี่ยกนี่ก็ ไม่มีราคาแล้วนะครับตอนนี้
มีแววตาเท่านั้นครับที่เป็นนักสู้
ดูครับ ก็ไม่อยากจะทำแล้วครับทางด้านจอมโหดเดินขู่เฉยๆครับ
โอ้แต่หายใจนี่
สมรักก็
นี่ครับที่เขาบอกว่าช็อกได้ช็อกได้ครับดูครับโอ
แทบจะ
้
ยืนไม่ไหวครับเพราะว่าหมดจริงๆครับ
หมดเลยครับสมรักยืนรอรับอย่างเดียวในขณะที่
อือหือ
จอมโหดนั้นอืมคึกคักถีบอย่างเดียวครับ
ปลายยกที่สี่แล้วครับ
เอ
สมรักคงคิดในใจเมื่อไหร่จะหมดยกสักทีครับตอนนี้ไม่ไหวจริงๆครับ
อ ขยับเข้าไปต่อยลำตัว
พยายามจะงัดศอกแต่ว่าก็ไม่โดนครับ
พยายามจะสวนด้วยศอกครับสมรัก
พยายามจะเสี่ยงศอกแล้วครับตอนนี้ ดูครับยืนแทบไม่ไหวครับสมรัก
หมดเลยครับรุ่นนี้
โอ
ก๊อกสองก๊อกสามนั้นไม่มีแล้วครับ
้ จอมโหดเดินขู่อย่างเดียวครับตอนนี้ ก็ไม่อยากจะทำอะไรมากครับ
มวยไทยนี่ต้องบอกว่าการมวยนี่สำคัญ
รู้อาการของคู่ชกครับ แทบเป็นลมครับไฟนี้ทางด้านสมรักคำสิงห์
ในขณะที่จอมโหดนั้นดูสดชื่นเหลือเกินครับ
หรือว่าสมรักทอเทพสุทินครับ
โอ้โหมาดังตอนอายุสี่สิบสองครับจอมโหด
ถีบอย่างเดียวครับ ในเวทีไม่เล่นกันแล้วนะครับบนล็อก
โบกไม้โบกมือให้แฟนมวยด้วยครับ
ใครที่เชียร์สมรักมานี่ก็
โอ
สารภาพไปแล้วครับตอนนี้
้
เพราะดูอาการของสมรักแล้วไม่ไหวจริงๆครับ
ท้าทายแล้ววางแข้งซ้าย
หมดเกลี้ยงถังครับไฟนี้ ต้านความแกร่งความดุดันของจอมโหดไม่ได้ครับ
ถ้าจะ เร่งน็อกนี่ ดูครับ แต่อย่างว่าครับอายุขนาดนี้ต่อยนี่โอ้ต่อยได้ขนาดนี้ต้องบอกว่า
ปลายยกสี่จอมโหดออกมาคุมมากครับออกมาผ่อนเกมครับ
สุดยอดทั้งคู่ครับ
เตะไม่โดนครับสมรัก
แม่ต้องติด
อือหือไฟนี้
ดาวไว้ห้าดาวเลยครับทั้งคู่
ก็เป็นรายการมวยนัดใหญ่ครับ
สมศักดิ์ศรีเหลือเกินครับ
วันที่ เก้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ
โอ้โหสมรัก ไปเลยครับแม
ราย่การนี้นี่มีมวยดัง ชกแน่นรายการครับสะเก็ดดาวชนะ
เป็นสมรส คำสิงห์ครับพี่ชายขึ้นมาให้น้ำ
มงคลชัยเพชรสุภาพันธ์นะครับเป็นเอกสิทธิ์หนุ่มน้อยชนะเพชรพนมรุ้งวอสังประภัยครับ
โอ้โห
ซุปเปอร์เล็กวอสังประภัยชนะแสงมณี
เป็นพันโทแล้วนะครับสมรส
สอเทียนโพนะครับ แล้วก็สามเอกไก่ย่างห้าดาวชนะโพแก้วฝนจางชลบุรีน้องโอไก่ย่างห้าดาวครับแพ้คะแนนยอดวิชาพอบุญสิทธิ์นะครับ
อีกยกนะครับสามนาทีที่เหลือของสมรัก
เพชรบุญชูเอฟเอกกรุ๊ปชนะดีเซเล็กอูดอนเมืองครับ
ราคาเริ่มขาลอยแล้วครับ อยู่ที่จอมโหดครับ
แล้วก็สิงห์ดำเกียรติหมู่เก้านะครับชนะคะแนนวันเฉลิมอูดดอนเมือง
โอ้จอมโหดมีถีบหน้าบาทาลูกพักด้วย
แล้วก็ยังมีติ่งทองชอโคยูฮะอิซูซุ
อ่า
ชนะน้องเบียร์โชคงามวงครับสลาวุธพิทักษ์ป่าผาแดงครับแพ้คะแนน สามดี เพชรยินดีอะคาเดมี่
จ้องนะครับดูครับว่าจะทำอะไรต่อยลำตัว
นี่เป็นผลมวยทั้งหมดนะครับในวันนั้นเจ็ดธันวาห้าห้านะครับส่วนคู่นี้ครับสมรักกับจอมโหดก็
โอ้ยวางแข้งขวายัง
ไม่มีราคาเล่นแล้วครับเกมเงียบเกมขาดไปแล้วครับ
มีแรงอยู่นะครับสมรัก
ยกห้านี่
กลับหมายว่า
สมรักก็
ทีเดียว
ยืนให้ครบยกเท่านั้นครับตอนนี้ อาวุธที่ออกมาไม่มีน้ำหนักแล้วครับ จอมโหดคุมเกมคุมสถานการณ์ไว้ได้หมดนะครับ
เก่งอย่างไรแต่เก่งกับสังขารตัวเองนั้น เก่งไม่ได้ครับ
ไม่น่ามีปัญหาครับแบบนี้เดิมพันสามล้านครับจะตกไปอยู่ที่ภูเก็ตครับ
ถ้าจะต่อยใหม่นั้นคงต้อง โหมซ้อมให้มากกว่านี้นะครับสำหรับ
จอมโหดหมอเบสกมลาขนกองเชียร์มาเยอะแล้วครับไฟนี้ ก็ไม่ทำให้ทีมงานผิดหวังครับ
เบียดเข้าไป
ส่วนสมรัก
พยายามจะใช้ศอกช่วยครับสมรัก
ก็คงต้องกลับไปซ้อมใหม่ครับรอติดตามนะครับไฟหน้ามีภาคสองให้ได้ชมครับ หนุ่ยไดโน Channel จะนำมาให้ชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับในช่อง YouTube ของผมตรงนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สบายสบายแล้วครับ
ตอนนี้บนเวทีเกมขาดแล้วครับรอเสียงระฆังแล้วก็จะมีการมอบเดิมพันครับสามล้านบาท
ต่อยศึกเหนือเสือใต้ทั่ว โลกมาแล้วนะครับจอมโหด
อือหือ
เจอแต่มวยตัวใหญ่ๆครับโอ้โหแล้วมีกระโดดเข่าลอย
ดูครับ กระโดดเข่าลอย นี่ครับโชว์ซะเลยครับจระเข้ฟาดหาง
มีพับคิกด้วยครับ
โอ้โหดูครับ อืม มีลูกขู่แล้วครับทางด้านจอมโหดแต่ว่าปลายยกแล้วนี่ก็ไม่อยากจะประมาทแล้วครับไม่ปะทะด้วยครับส่วนสมรักพอแล้วครับ
บนเวทีนั้นยังมีนะครับแต่ บนล็อกนั้นแฟนมวย
สมรักนี่หมดจริงๆครับไฟนี้
สารภาพไปแล้วครับ
โอ้ขึ้นมานี่สองยกสามยกนี่โอ้โหสองสามหนึ่งเลยนะครับสมรักต่อ
รอเสียงระฆังอย่างเดียวครับจอมโหดโอ้โห
แต่เบียดไปแล้วต้านความแกร่งของจอมโหดไม่ไหวครับ
มีคุณภาพอย่างนี้นี่แฟนมวยต้องอยากดูครับ
ไม่น่ามีปัญหาครับรอเสียงระฆังครับรอการชูมือตัดสินอย่างเป็นทางการ
โอ้แล้วดูครับ
สำหรับมวยคู่นี้นะครับ
กระโดดแบบมั่นใจ
กรรมการเลิศชายเจตสานนท์ครับผู้ชี้ขาดบนเวที
กีฬาครับ
ก็ไม่อยากจะเร่งแล้วครับเพราะว่ารู้นักมวยนี่หมดจริงๆครับ
ประเดิมสีเสื้อใหม่หมอเบสกมลานะครับ
คู่มวยย้อนยุคที่แฟนมวยให้ความสนใจมากๆครับในช่วงแปดปีที่แล้ว
โปรโมเตอร์ของเวทีมวย
นะครับ
บางลาจังหวัดภูเก็ต
สมรักต่อยทีไรนี่ แม่ยอดค่าผ่านประตูนี่ เยอะทุกนัดแหละครับสองล้านสามล้านขึ้นเลยครับ
วันนี้มากันเยอะเลยครับทีมงานภูเก็ต มีความสุขกลับภูเก็ตเลยครับ
หมดยกสุดท้ายครับก็
กันครบห้ายกครับโอ้
ขอโทษขอโพยครับสมรักบอกแหมไม่ไหวจริงๆครับยิ้มแย่ๆครับหมดแรงข้าวต้มครับส่วนจอมโหดโชว์ซะเลยครับ
ดูครับโอ้ เหมือนเด็กๆเลยครับ จอมโหด
กำลังเหลือเฟือโอ้โหดูครับแฟนมวยนี่ปรบมือให้ทั้งสนาม
วิดพื้นโชว์อีกด้วยครับ โอ้แล้วดูครับเดี๋ยวจะวิดพื้น
กรรมการเลิศชายครับรวมใบคะแนนแล้วก็ชูมือให้จอมโหดหมอเบสกมลา
แล้วจับลองโชว์เลยครับ
นะครับเอาชนะคะแนน
สี่สิบสองยังฟิตครับอ่า
ไปอย่างขาดลอยครับคว้าเดิมพันก้อนโตสามล้านบาท
พร้อมเดิมพันสามล้านบาทครับ นั่นครับหมอเบสกมลา ขึ้นรับ เงินเดิมพันครับ